วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
คำว่าเพื่อนแท้ ไม่มีข้อแม้ได้มากัน คำว่าเพื่อนนั้น เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนร่วมฟันฝ่า
เพื่อน ทำให้ชีวิตมีความหมาย ยิ่งนานวัน มิตรภาพระหว่างเราและชุมชนรอบโรงไฟฟ้ายิ่งแน่นแฟ้น สี่สิบสี่ ปีของความเป็นเพื่อน กฟผ.เราไม่เพียงแค่ผลิตไฟฟ้า เรายังสร้างมิตรภาพดีๆ ไปด้วยกัน กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับถึงแม้ว่าพรรคฝ่ายค้านในกัมพูชายังบอยคอตการประชุมสภา อยู่นะครับ แต่ว่าฮุนเซนก็เดินหน้านะครับให้มีการประชุมแล้วก็ให้เลือกตัวเองกลับมาเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นเวลาอีกห้าปีอีกสมัยหนึ่ง
เสียงเอกฉันท์สินะ
เสียงก็คงเอกฉันท์เพราะว่าฝ่ายค้านไม่มีในสภาแม้แต่คนเดียวนะครับ
ทั้งหมดนี่สสรัฐบาลพรรค ซี พี พี ของฮุนเซนมีหกสิบแปดคน ฝ่ายค้านมีห้าสิบห้าคน และเมื่อวานนี้ในพิธีเปิด หลังการเลือกตั้ง ยี่สิบแปด กรกฎาคม พิธีเปิดสภานีกษัตริย์ นโรดมสีหมุนีทรงเป็นประธาน ก็ปรากฏว่าที่นั่งเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยว่างไปเลย แต่ก็ดำเนินต่อไปพิธีเปิด ฝ่ายค้านนี่ไม่มาประชุมก็ไปรวมตัวกันที่นครวัดที่จังหวัดเสียมราฐ
ใช่ครับ
เพื่อจะประกาศให้คนเขมรและชาวโลกบอกว่าไม่ยอมรับ การเปิดสภา และ สมรังสีหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านก็อ้างว่าการที่เปิดสภาโดยมีพรรคการเมืองพรรคเดียวถือว่าผิดรัฐธรรมนูญของกัมพูชา
ครับ
ซึ่งระบุว่าระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาของเขมรต้องมีพรรคการเมืองหลายพรรค
<laughs> ครับ
ฉะนั้นถ้าหากมีพรรคเดียว พิธีเปิด ก็ไม่ถูกต้องด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับแต่ว่า
แต่ว่าฮุนเซนไม่สนใจใช่ไหม
ใช่ครับไม่สนใจแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าการประชุมที่เกิดขึ้นแล้วก็เลือกฮุนเซนเป็นนายกเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับตามกฎหมายเนี่ย
อืม
มันก็มีการถกเถียงกันเพราะว่าฝ่ายที่บอกว่าทำได้เนี่ยก็อ้างว่าใน รัฐธรรมนูญของกัมพูชาเนี่ย ไม่ได้ระบุด้วยซ้ำว่าการประชุมสภาเพื่อเลือกนายกเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมถ้า มีสสฝ่ายค้านหรือว่าสสหายไปส่วนหนึ่งนะครับซึ่งยังยังไงยังไงพรรค
ครับ
ซี พี พี ของของฮุนเซนเนี่ยเขาก็กลุ่มเสียงข้างมากอยู่แล้ว
อืม
อาจจะเป็นเสียงข้างมากที่ไม่เด็ดขาด ขนาดมากมายเหมือนเมื่อก่อนก็จริงนะครับแต่ก็มากพอที่จะเลือกนายฮุนเซนเนี่ยกลับมาเป็นผู้นำอีกสมัยหนึ่งเนี่ยโดยไม่มีเสียงคัดค้านเลยนะครับ
ครับ อืม
ฮุนเซนก็ก็กล่าวในที่ประชุมสภานะครับบอกว่าวันนี้คือวันที่เขาได้รับการเลือกกลับมาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่งเนี่ย เป็นวันประวัติศาสตร์ของกัมพูชานะครับ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้น บริสุทธิ์และก็ยุติธรรม แล้วก็โปร่งใส
อืม
แล้วก็อ้างว่าขณะนี้ประตูยังไม่ปิดนะถ้าพรรคฝ่ายค้านจะมาขอเจรจาพูดคุยด้วย แต่ว่าฝ่ายค้านต้องยอมรับผลการเลือกตั้งก่อน แล้วก็ต้องยอมรับการที่สภาเลือกเขามาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
อืมอืม
ฝ่ายค้านก็ยืนยันนะครับว่าตราบใดที่นายฮุนเซนและก็พรรค ซี พี พี ยังไม่ยอมรับการตรวจสอบผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งฝ่ายค้านอ้างว่าเต็มไปด้วยการทุจริตเนี่ย ฝ่ายค้านก็จะไม่มีทางร่วมประชุมสภาด้วยนะครับ
ใช่
นี่ก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนจากฝ่ายค้านนะครับ
แล้วมันจะจบยังไงในเมื่อถ้าหากสภานี้มีแต่พรรครัฐบาลเนี่ยยังไงยังไงก็ขาดความชอบธรรมนะ
ใช่ครับ
และผมก็คิดว่าฝ่ายค้านรู้จุดอ่อนนี้ คือตั้งแต่ก่อนเนี่ยก่อนเลือกตั้งครั้งนี้สสฝ่ายค้านมี ประมาณ ยี่สิบ คน ขณะที่รัฐบาลมี เก้าสิบ คนมันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่เพราะเป็นเสียงส่วนน้อยมากๆแต่ว่าผลเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยหกสิบแปดต่อห้าสิบห้า
ครับ
มันเกือบครึ่งต่อครึ่งนะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็แปลว่าถ้าไม่มีฝ่ายค้านเลยเนี่ยยังไงยังไงฮุนเซนก็เดินไปข้างหน้ายาก ผมก็เชื่อว่า ฮุนเซนเนี่ยก็ต้องการที่จะหาทางออกแต่ว่าสมรังสีก็รู้ว่าตอนนี้อำนาจต่อรองตัวเองสูงกว่า
ครับที่น่าสนใจก็คือว่าในวันที่เปิดประชุมสภาเนี่ย
ครับ
ก็มีตัวแทนของสถานทูตต่างประเทศเนี่ยไป ร่วมด้วยหลายคนเลยนะครับ แน่นอนฝ่ายฮุนเซนก็บอกว่านี่ก็เป็นการส่งสัญญาณว่านานาประเทศยอมรับ ผลการเลือกตั้ง แต่ว่าฝ่ายค้านก็บอกว่าการที่ตัวแทนสถานทูตนักการทูตทั้งหลายเนี่ยมาร่วมวันในวันพิธีเปิดสภาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแสดงว่าคนเหล่านี้ยอมรับผลการเลือกตั้งนะแต่ว่ามันก็เป็น
อืม
พิธีการที่เขาต้องมามาร่วมด้วยอ่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นงานที่กษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยนะครับ เป็นประธานในการเปิดประชุมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่านี่เป็นการมาแสดงความคารวะต่อองค์พระมหากษัตริย์นะครับไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณว่ายอมรับผลการเลือกตั้ง
ครับ อืม
แล้วจริงๆนะครับถ้าเราไปฟังความเห็นของนักการทูตหลายคนที่ไปร่วมในวันนั้นเนี่ย
ครับ
ก็พยายามที่จะแยกแยะ
อืม
การมาปรากฏตัวกับจุดยืนต่อผลการเลือกตั้ง
อืม
นะครับอย่างเช่นสถานทูตอเมริกันนะครับซึ่งก็มีตัวแทนจากสถานทูตเนี่ยไปร่วมในพิธีวันนั้นด้วยเนี่ย
ครับ
ก็ได้ออกแถลงการ ยืนยันว่าการที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติของกัมพูชาเนี่ยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมีส่วนร่วมจากทั้ง พรรคการเมืองทุกๆฝ่าย
อืม
นะครับนี่ก็ชัดเจนนะครับว่าก็เป็นการทำให้เห็นนะครับว่าอเมริกาก็ยัง คล้อยตามความเห็นที่บอกว่า รัฐบาลหรือว่าการประชุมสภานั้นมันจะมีผลหรือว่าจะมีความหมายก็ต่อเมื่อพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยนะครับ
อืม
ทูตวิลเลียมทอตของสหรัฐเนี่ย หนังสือพิมพ์ที่นั่นรายงานนะครับว่า ตอนที่เข้าไปร่วมพิธีเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะไม่ยอมอยู่ใกล้ๆกับฮุนเซนนะ
กลัวจะถ่ายรูปติดแล้วก็จะ
กลัวจะมีการถ่ายรูปแล้วภาพออกมาก็ไม่ดีใช่ไหมว่าไปยืนเคียงข้าง ผู้นำที่กำลังถูกประชาชนขับไล่อยู่หรือว่าต่อต้านอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันของสหภาพยุโรป อี ยู เนี่ย ก็บอกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งสองพรรคก็หมายถึงทั้งฝ่ายค้านและพรรครัฐบาลเนี่ย
ครับ
จะต้อง ทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นความเห็นที่คล้ายๆกับ กับนักการทูตของประเทศอื่นๆที่พยายามจะตอกย้ำถึงความสำคัญที่ เสียงของประชาชนที่ บอกมาผ่านทางพรรคการเมืองนั้นต้องได้รับการรับฟังนะครับ
ครับ
แต่ก็นี่ก็คือสถานการณ์ที่เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางออกสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับแต่อย่างที่เราได้พยายามที่จะ กล่าวมาตลอดก็คือว่าการเมืองในกัมพูชานั้นมันพลิกผันได้ตลอดเวลา
อืม
นะครับสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านเสียงแข็งมากในขณะนี้ก็ตามแต่ว่าเสียงแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วนะครับจุดยืน
มันเปลี่ยนได้อยู่แล้วครับ
ค่อนข้างเปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยนได้ในทีสุดท้ายในหลายโอกาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่
อืม อืม
คงจะไม่มีใครประหลาดใจว่าถ้าสักวันหนึ่งฮุนเซนกับสมรังสีจะจับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออต้องเป็นรัฐบาลผสม
ใช่ครับ
รัฐบาลแห่งชาติ ซึ่ง ก็ผมคิดว่าทั้งฮุนเซนทั้งสมรังสีรู้ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องปรองดองตรงไหนสักอย่างประนีประนอมตรงไหนสักอย่าง จะออกมาในลักษณะที่น่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าหรือว่า ทำแล้วชาวบ้านประชาชนทั่วไปจะเห็นว่าต่างคนต่างจริงใจแค่ไหนหรือเปล่า
ครับ
แต่ผมคิดว่าการเมืองเขมรจากนี้ไปจะไม่เหมือนเดิมแล้วคุณเทพชัย
ใช่ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่า
อือฮึ
โลกก็อยู่ในภาวะที่ ค่อนข้างจะหวั่นไหว มาหลายปีแล้วครับการเผชิญหน้ากันระหว่างประเทศตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐกับอิหร่าน ในเรื่องของการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนก็หวั่นไหวเหมือนกันนะครับว่ามันจะเกิดสงครามอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
อือฮึ
แต่ว่าสัญญาณจากอิหร่านในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างดีคุณสุริชัยเพราะว่าประธานาธิบดีฮัสซันรูฮานีเนี่ย
ครับ
ได้พูดชัดเจนนะครับว่า อิหร่านไม่มีแนวความคิดที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์
อืม
นะครับแล้วก็ล่าสุดสัญญาณก็ยิ่งดีขึ้นนะครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเนี่ย ก็จะมีโอกาสพบปะกับตัวแทนของประเทศมหาอำนาจหกประเทศในระหว่างการประชุมประจำปีของสหประชาชาติที่นิวยอร์ก แน่นอนก็คงจะเป็นเวทีที่อิหร่านคงจะพูดคุย กับผู้นำหรือตัวแทนผู้นำของประเทศเหล่านี้แหละเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ในอิหร่าน
อืม
แล้วก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกครับ ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านกับสหรัฐ
ใช่ครับโอ้ตั้งแต่
ในรอบสามสิบปีนะ
ใช่ใช่ตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ เก้า นะครับ ตอนที่เกิด ปฏิวัติอิหร่านที่ล้มกษัตริย์ชา ซึ่งปรากฏว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสหรัฐก็ตัดสัมพันธ์กับอิหร่าน แล้วก็เรื่องความขัดแย้งมีมาตลอดจนกระทั่ง เกือบจะเคยมีความพยายามของ สหรัฐที่จะบุกเข้าไปในอิหร่านด้วยซ้ำไปตอนที่มีสงครามนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอเลือกตั้งใหม่เนี่ยประธานาธิบดีคนใหม่ฮัสซันโรฮานีเนี่ยมีเดินสายกลางครับ
ครับ
และส่งสัญญาณมาตลอด ก็หลายสัปดาห์แล้วละว่าควรจะมีการพูดจากันกับสหรัฐ โอกาสที่โอบามาจะเจอกับเขาในที่ประชุมสหประชาชาติเนี่ย ยังไม่รู้แต่เข้าใจว่ามีการ ทาบทามซึ่งกันและกันพอสมควร เพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านจาฮัดจาริฟเนี่ยก็เจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจอห์นแครีใช่ไหมครับ เจอกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกชัดเจนละ ว่าความสัมพันธ์สหรัฐกับอิหร่านเริ่มจะกระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน และตัวประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านเองเนี่ยก็ได้ประกาศ ว่าจะเจรจากับสหรัฐในระดับสูงและกับประเทศอื่นๆทางตะวันตกเนี่ย ซึ่งมีหกประเทศ ซึ่ง การประชุมเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน กับประเทศอื่นๆอีกหกประเทศที่เป็นมหาอำนาจนั้นรอบใหม่จะพบกันที่เจนีวาเดือนตุลาเดือนหน้านี่แหละครับ
ครับ
ก็แปลว่า บรรยากาศตอนนี้เนี่ยเอื้อต่อการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ ซึ่งก็แปลกหลายคนก็แปลกใจนะคุณเทพชัย ว่าอยู่ดีๆผู้นำอิหร่านคนใหม่นี่ก็ส่งสัญญาณว่าเรามาพูดจาภาษาดอกไม้กันเถอะ
ครับ ก็ก่อนที่จะ มีการเปิดเผยข่าวเรื่องของแผนที่จะพบปะกันที่ นิวยอร์กนะครับก็ปรากฏว่าอิหร่านก็ส่งสัญญาณที่ค่อนข้างเป็นบวกเหมือนกัน ก็ได้มีการอภัยโทษให้กับนักโทษ แปดสิบ คน นะครับแล้วก็นักโทษเหล่านี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่ถูกจับกุมในระหว่างการประท้วงผลการเลือกตั้งในปี สองพันเก้า ถ้าจำกันได้ช่วงนั้นนะครับก็มีการเดินขบวนกันขนาดใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าอิหร่าน ภายใต้การนำของผู้นำคนใหม่เนี่ยทางสายกลางเนี่ยคงจะเป็นแนวทางที่จะเดินละนะครับ แน่นอนว่าการพบปะกันครั้งนี้ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านกับรัฐมนตรีต่างประเทศของ มหาอำนาจห้าประเทศที่เป็นสมาชิกของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติอังกฤษนะครับจีนฝรั่งเศสรัสเซียและอเมริกาบวกกับเยอรมันนะครับอีกประเทศหนึ่งเป็นหกประเทศเนี่ย ก็คงทำให้เกิดความคาดหวังสูงพอสมควรว่า ความตึงเครียด หรือการเผชิญหน้าที่เกิดมาเป็นสิบปีแล้วนี่นะครับมันคงจะคลี่คลายนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับก็บอกกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี บอกว่า ก็อย่าไปคาดหวังสูงมากนักเพราะว่าเรื่องนี้มันคาราคาซังกันมานานแล้วนะครับอย่าไปคาดหวังว่าคุยกันรอบเดียวเนี่ยจะมีทางออกได้ แล้วเจ้าหน้าที่คนนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยทั้งหมดมันอยู่ที่อิหร่านเท่านั้นเอง
อืม
ที่จะเป็นคน กำหนดว่ามันจะมีทางออกหรือไม่มีทางออกยังไงนะครับ
อืมครับคือก่อนที่เขาจะบินไปนิวยอร์กเนี่ยประธานาธิบดีโรฮานี ก็ เสนอแนวทางเลยนะครับบอกว่า เป็นไปได้ที่จะมีข้อตกลงกัน ในกรณีของสงครามซีเรียนะเพราะว่า
ครับ
อเมริกา ถ้าอิหร่านพูดด้วยเนี่ยก็หวังว่าจะสามารถให้อิหร่านเข้าไปพูดจากับผู้นำซีเรีย ให้ยุติสงครามในประเทศได้
ครับ
ซึ่งเดิมทีแค่ สองสาม อาทิตย์ก่อนเนี่ยเราก็มองว่าอิหร่านจะยืนอยู่ข้าง ผู้นำซีเรีย อัลอาซาดเพื่อจะสู้กับสหรัฐด้วยซ้ำไป แต่ว่าพอผู้นำคนใหม่อิหร่านขึ้นมาเนี่ยภาพมันก็เปลี่ยนไปเลยนะครับคุณเทพชัยซึ่ง
อืม
สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับนักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศพอสมควรทีเดียวแหละ
ใช่ครับ คือทางอิหร่านนะครับก็ถูกกล่าวหาว่ามีความพยายามในการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แต่อิหร่านเองก็ยืนยันตลอดว่า โครงการที่มีอยู่นั้นเป็นการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ที่จะใช้อย่างสันตินะครับไม่ได้พัฒนาที่จะใช้เป็นอาวุธนะครับ
อืม
แต่ว่าทางประเทศตะวันตกภายใต้การนำของสหรัฐเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับก็พยายามที่จะกดดันอิหร่านมาตลอด และในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอิหร่านก็ถูกคว่ำบาตรนะครับทางด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าคงมีเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจละที่เป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้อิหร่านนั้นมีทีท่าที่เป็นมิตรมากขึ้นแล้วก็เปิดกว้างมากขึ้น ขณะนี้มีการคาดการณ์นะครับคุณสุชัยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่
ครับ
น่าตื่นเต้นมากพอสมควร
อืม
คืออาจจะมีการพบปะกัน เป็นครั้งแรกระหว่างผู้นำของสหรัฐกับอิหร่านและจับมือกันนะถ้า
โอบามาเนี่ยนะกับกับโรฮานีเนี่ยนะ
โอบามากับ กับอธิบดีรูฮานีนะ
อ่าฮะ
อาจจะมีการพบกัน
อ่าฮะ
ก็เรียกว่าในระหว่างที่มีการประชุมประจำปีของสหประชาชาติ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็น
ถึงขั้นจับมือกันเลยนะนี่เป็นการคาดกันว่า
อืมฮึ
นี่จะเป็นสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้
ครับ
ถ้าบรรยากาศของการพูดคุยระหว่างตัวแทนของอิหร่านกับตัวแทนของคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยมันมีสัญญาณที่ดี
อืมฮึ ต้องดูปฏิกิริยาของอิสราเอลนะคุณเทพชัย
ครับ
เพราะว่าอิหร่านกับอิสราเอลนี่เป็นศัตรูร้ายกาจกันมานานและก็อยู่ใกล้กัน ก็เคยเกิดศึกสงครามกัน บ่อยครั้งอย่างน้อยก็เป็นวาทะข่มขู่กันเนี่ย เพราะว่าอิสราเอลเคยบอกว่าอิหร่านเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์ และตัวเองอยู่ใกล้ๆเนี่ยเป็นอันตรายฉะนั้นถ้าหากอิหร่านไม่ ลดละการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตัวเองอิสราเอลอาจจะเข้าไปถล่มทำลายเองก็ได้
ใช่
ซึ่งสหรัฐที่ผ่านมาก็อยู่ข้างอิสราเอลมาตลอด
ครับ
อิหร่านพลิกเกมอย่างนี้ผมว่าน่าตื่นตาตื่นใจมาก
ครับ แล้วปิดท้ายด้วยเรื่องเบาๆเกี่ยวกับโอบามานะครับผมก็เพิ่งรู้นะว่าโอบามาเนี่ยเคยเป็น คนที่ติดบุหรี่แบบงอมแงมเลยนะ
<laughs> เจอเลยครับ
อ่าก็บอกเพิ่งเขาเพิ่งยอมรับว่าเขาเลิกสูบมาแล้วเพียงแค่หกปีเอง
อืมอืม
นะครับเหตุผลที่เลิกนะครับโอบามาก็ บอกกับตัวแทนของสหประชาชาติ ในระหว่างการพูดคุยนอกรอบกันนะครับ
ครับ
เพราะว่ากลัวเมียก็ใช้คำนี้นะ ผมเลิกบุหรี่เพราะผมกลัวเมีย แต่ตอนที่โอบามาพูดเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าเขาพูด ในระหว่างที่มีไมโครโฟนเปิดอยู่นะข้างๆตัวนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นการพูดคุยแบบระหว่างเพื่อนกันหรือคนรู้จักกันนะครับซึ่งคนนี้เป็นคนที่โอบามารู้จักมาก่อนนะครับเป็นเป็นเป็นชาวเคนยานะครับ แต่ว่าตอนที่พูดเนี่ยโอบามาไม่รู้ว่าข้างๆเนี่ยมีไมโครโฟนตัวหนึ่งเนี่ยแล้วมันเปิดเสียงอยู่
เสียงอะไรดังลั่น
เพราะฉะนั้นซี เอ็น เอ็น ก็ได้เสียงได้ภาพนี้ไปเลยเคยออกอากาศได้ประโยคที่บอกว่า That's because I'm scared of my wife แปลไทยคือว่าที่ผมเลิกบุหรี่ก็เพราะผมกลัวเมีย
เพราะเมียดุมาก เมียสั่งให้หยุดสูบบุหรี่
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังอ๋อก็เป็นประธานาธิบดีแล้วสิหกปีก่อน
ใช่หกปีที่แล้วหกปีที่แล้วยังไม่ได้เป็นก่อนจะก่อนจะเป็น
นี่เทอมแรกไง
อ่านี่
ช่วงนั้นมั้งผมว่าช่วงใหม่ๆมั้ง
ครับ อ่า ใช่ครับช่วงอาจจะอาจจะช่วงที่กำลังนี่แหละกำลังจะก้าวขึ้นมาแหละนะครับ
อืม อืม <laughs> ครับ
อ่าแล้วครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย